เรียนเชิญทุกคนประนมมือนะครับ ลำดับ ลำดับที่สี่ขอเจริญพรเรียนเชิญคุณแม่บุญยิ่งพยอมวงศ์นะครับของโบราณโบราณล้านนาทางภาคเหนือนะครับ เป็นการจุดธูปเทียนบูชา พรเรียนเชิญพระนางสมรพรหมวันในฐานะประธานสภาวัฒนธรรมตำบลแม่สาได้นำให้แขกผู้มีเกียรติทุกคนบูชกล่าวบูชาพระ
อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ มีจำนวน สิบหก ท่านด้วยกันนะครับ ลำดับที่หนึ่งนะครับ ขอเจริญพรเรียนเชิญนะครับ นายกงจักรอายะรังสฤกุลนะครับ ลำดับที่สอง นายสาธุ สา ลำดับที่สาม
นันติวัต
นายกิติพัฒน์
โน
จันสุวรรณ
เอวังตวังวิชโยโหติชย
ลำดับต่อไป
สุชยมังคะเล
นางสาวพรเพชรคันชิ
อป
ธน
ราจิตบัลลังเกสีเส
โอภร ลำดับต่อไป
ปทวิปุ
เด็กหญิงการะเกต
คะเล อภิเส
วงหาร
เกสัพพพุทธานังอัคคัมปันโต
ลำดับต่อไป เด็กหญิงธีราพรสวนประหัต
ป โม ทักตังสุมังค
ลำดับต่อไป
ลังสุปปาตังสุโห
เด็กหญิงสุธิดาเถาวัลย์เหลือง
ติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิ
ลำดับต่อไป
ตังพระมจา
เด็กหญิงจารุณีชลอ
ริสุป ทากินังกายกรรมังวาจากัม มังปะทักขิณังปะทักขิณังมโน
ลำดับต่อไป เด็กชายวรวิทย์เชื้อพวง
กัมมังปะณิทิเตปะทักขิณา
ลำดับต่อไปเด็กหญิงณัฐนิชายอดใจ
ปะทักขิณานิกาตวานรพันตเต ปะทักขิเน
และลำดับสุดท้ายเด็กหญิงบัวคำทอง
ชยันโต โพ ธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธา
ครูจำหน่ายนักเรียน
นัง
และคุณครูผู้สอบผ่าน
อัคคัมปัตโตป
นักศึกษาเสริมชั้นตรี
โม ทติสุนัขขัตตังสุมังค
ที่ผ่านมานะครับ จำนวนสิบหก ท่านแต่วันนี้มา
ลังสุป ภา
หลายท่านไม่ได้มานะครับ
ตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังพรหมจาริสุปทักขิณังกาย
และลำดับต่อไปเป็นรายชื่อผู้สอบผ่านนักศึกษาชั้นตรี
กัมมังวาจา กัมมังปะทักขิณังปะทักขิณัง
ชั้นขออภัยครับชั้นโท ในปีการศึกษา
มโน
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
กัมมังปะณิทิเตปะทักขิณาปะทักขิณานิกาตวานรพันตเต
ที่ผ่านมานะครับ ลำดับที่หนึ่งนะครับ คุณแม่บุญมิ่งพยอมยง คุณแม่บุญมิ่งพยอมยงนะครับ
ปะทักขิเนชยันโต
ลำดับต่อไปนะครับ
โพ ธิยามู
นางกำไลเอี่ยมงาม
เล สักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยา
ลำดับต่อไปนะครับ
สุชยมังคะเล
นางมารีประเสริฐทรัพย์
อปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเส
ลำดับต่อไป
เกสัพพพุทธานังอัคคัมปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพรหมจาริสุป
นายโกวิทหมื่นตา ลำดับต่อไป เด็กหญิง ประภัตราศรีบุญใจ
ทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขิณังปะทักขิณังมโนกัมมังปะณิ
เด็กหญิงประภัตราศรีบุญใจ และลำดับสุดท้ายเด็กหญิงอรนุชลุงเหม่ง
ทิเต ปะทักขิณาปะทักขิณานิกาตวานรพันต
เด็กหญิงอรนุชลุงเหม่ง นี่คือจำนวนจำนวน
เต ปะ
ผู้สอบผ่านของนักศึกษา
ทักขิเน
ชั้นโท
ภวตุสัพพมังค
จำนวน สิบสาม ท่านด้วยกันนะครับ
ลังรักขันตุสัพพ เทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา
และลำดับต่อไปเป็นรายชื่อผู้สอบธรรมศึกษาชั้นเอก
นุภาเวนัสทธาโส
ลำดับที่หนึ่ง
ติ ภวันตุเต
นางอุ่นใจกัญญานนท์
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเว
ลำดับต่อไป
นัสทธาโส
เด็กหญิงชนชนกอรุณฤกษ์
ติ ภวันตุเต
เด็กหญิงชนชนกอรุณฤกษ์ และลำดับสุดท้ายเด็กหญิงศิรามนการเพียร เด็กหญิงศิรามนการเพียร สำหรับ ท่านที่มาทีหลังและท่านที่ไม่ได้มานะครับเดี๋ยวทาง ศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดสว่างบันเทิงจะได้จัดส่งให้ในภายหลังเป็นลำดับต่อไปนะครับ ขอโอกาสพระท่านนี้นะครับนะครับพระอาจารย์ก็ขอให้นะครับ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านและน้องนักเรียนทุกคนนะครับเพื่อเป็นการแสดงมุทิตาจิตแก่ผู้สอบการธรรมศึกษา ชั้นตรีโทเอกที่ผ่านมาก็ขอให้ร่วมกันสาธุสามครั้งนะครับ สา
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะอันสูงสุด ขอแสดงความนับถือ พระ เถรานุเถระ พระคณะกรรมการ ผู้ดำเนินการ ทุกๆรูป ขอเจริญสุขเจริญพร ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สา ท่านกำนันตำบลแม่สา ตลอดถึงแขกผู้มีเกียรติ ผู้ปกครอง ทุกๆท่าน สวัสดี ลูกๆหลานๆ ที่ตั้งใจศึกษา ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ของ วัดสว่างบันเทิง ที่ได้ดำเนินการมาตั้งแต่เบื้องต้น นับตั้งแต่ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเป็นต้นมา ที่ทางคณะสงฆ์ตำบลแม่สา จึงได้ร่วมใจกันในการจัด โครงการ ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มีพระชนมายุ หกสิบ พรรษา และได้ดำเนินการมานับตั้งแต่นั้นมาจนถึงวันนี้ ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี โดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สา เมื่อได้รับทราบรับรู้ ว่าทาง วัดสว่างบันเทิง ได้มีการจัดเปิดการเรียนการสอน วิชาในทางด้านพระพุทธศาสนา ควบคู่กับวิชาทางด้านทางโลก จึงได้ให้การสนับสนุนมาตามลำดับ พร้อมกันนั้น ก็ได้รับการสนับสนุน จากท่านพระครูวิริยะดำรง ท่านได้ เห็นความสำคัญ ทั้งท่านที่อยู่ไกล อยู่ที่กรุงเทพมหานคร ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดเชตุพนวิมลมังคลาราม